มาแล้วครับผม แล้วก็จะไปตีซอมบี้นะครับซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะครับมาดิโอ้โห อือหือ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  เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง BMK Channel อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมและสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาชื่อเซิร์ฟเวอร์ YO Tier City Roleplay นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็น ที่แก้บั๊กนะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับเข้ามาจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับจะต้องได้รับอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับ ให้ทุกคนมาตรงที่ไอชุดไก่เนี่ยครับทุกคนรับของเด็กใหม่ไปเลยนะครับของที่เราจะได้จะเป็นพิซซ่านะครับ45น้ำเปล่า45กระชาปอง3ลูกแล้วก็ดาบมังกร1ชิ้นนะครับแล้วก็ได้ VP บวก1แล้วก็ได้ coin 3,000 coin เลเวล2นะครับสกอร์5นะครับเลเวล2นี่สามารถจกปูได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าที่กระเป๋าอีกทีนะครับมาที่2นะครับนี่ก็จะเป็นของที่เราได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระชาปองสุ่มรถนั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วกด Open สุ่มไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระชาปองสุ่มรถนะแต่ว่าเราจะได้รถอะไรนะครับ ของ SARG นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ข้อดีอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ดาบมังกรนะครับท่านผู้ชม แน่ โหเขาเท่ดูดิ เฟี้ยวอ่ะโอ้โหดูดิ ดาบมังกรนะครับอันนี้ก็จะเป็นตรอนะครับไม่ทำงานทำการเลยครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผมมาดูตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับผมเอาไว้ซื้ออุปกรณ์นะครับผมอันนี้ซื้อโม่งนะ โม่งที่ 30,000นะครับเอาไว้ใส่นะครับเอาไว้ปล้นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผม นี่ ตกปลาแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับผม อุปกรณ์ทำงานนะครับ โอเคนะครับผม เข้าเป๋าอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นซานต้านะครับผม นี่ก็จะเป็นหมวกซานต้าคลอสนะครับผมในต้อนรับในปีใหม่เลยละกันนะครับผมนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับซื้อหมวกกันน็อกนะครับผม นะครับหมวกกันน็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้า skin นะครับท่านผู้ชม นี่ skin 2ไม่น่าจะไม่รองรับนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ skin ตัดอ้อยเลยแล้วกันนี่แก๊งเขียวแก๊งเขียว ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเบิกรถกันนะท่านผู้ชมนะ มาตรงนี้เลยกด H นะครับเบิกรถเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถ NRG ที่เราสุ่มได้นั่นเองนะท่านผู้ชม โอ้ข้อดีอ่ะ เยอะจัด โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำงานภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับว่ามีงานอาชีพอะไรบ้างนะครับผมสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพเก็บหอยนะครับท่านผู้ชม ให้ทุกคนนำมาที่เปลือกหอยตรงนี้นะแล้วกดเองเก็บไปเลยนี่ นะครับฟาร์มง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ของนะครับ ของเทพเจ้า V1 นะ ที่เราได้มานะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ มีโล่ด้านหลังนะอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปเก็บหอยนะครับท่านผู้ชมครับและสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดตีซอมบี้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ชุด ของพระเจ้า V1 นะครับผม นะครับผม แล้วก็จะไปตีซอมบี้นะครับซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะครับมาดิโอ้โห แตกสวย ร้อยนะครับผม โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะ นี่นะครับแล้วก็สามารถมาตีซอมบี้ได้นะครับผม อาจจะได้ของนะครับในซอมบี้ ไม่ต้องกลัวเรามีเกาะ สบายสบายแล้วทุกคน โอ้โหดูดิ แตกสวย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็มาตีซอมบี้ได้นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพขุดเหมืองนะครับแล้วก็กด N ขุดเหมืองไปได้เลยนะครับผม ฟาร์มง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับทุกคน N แล้วก็ฟาร์มได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้ว EP บวกมา20ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่จุดเลเวลนะครับผมก็เอาไว้ซ่อมอาวุธนะครับทุกคนเนี่ยนี่ แตกสวย ไม่เว้นนะครับตอนนี้ไม่เว้นนะครับผม ยังต้องหนีนะครับท่านผู้ชมหนีรอดไหมครับรอดไม่รอดแตกสวย โอ้โหเกิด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 แล้วเกิดแล้วเกิดสวย นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาเล่นได้นะครับที่เลเวลนี้เลเวลนี้ก็จะเป็นเลเวลตายเกิดนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับ